ครับผมสวัสดีครับผมวันนี้กลับมาพบมาเพาะกันเก่าเด้อนะครับกับช่องลุงสาวอินดี้อีสานพทินครับพี่น้องวันนี้กันสายเดียวครับสายเดียวสายเดียวนะครับเพราะว่า อยู่คนละกากันอ่อนคือเก่าเนาะนะครับผมก็ยังไม่ได้เจอกันนะครับนี่สองอาทิตย์เปลี่ยนทีนะครับผม ครับผมพี่น้องวันนี้ก็มีของแซ่บๆมาปันพี่ปันน้องกินข้าวนะครับข้าวแรงนะครับข้าวแรงนะครับผมข้าวแรงนะครับพี่น้องเอ้ยนี่ครับ ปลาเข็งปลาเข็งครับพี่น้อง ปลาเข็งตัวใหญ่เลยนะครับแล้วก็ชุปหน่อไม้นะครับชุปหน่อไม้นะครับอันนี้ก็ ท่านแม่ท่านแม่นะครับท่านแม่ประเทศให้กินนะครับมื่อนี้พี่น้องเลย นะครับแม่ค้าพี่น้องแม่ค้านะครับแม่ค้าแม่ค้านะครับมื่อนี้ นะครับฝากท้องไว้กับแม่ค้านะครับพอดีไปตลาดนัดเห็นไอ้ชุปหน่อไม้ครับปลาเข็งนะครับพี่น้องนะครับผักเครื่องเคียงเข้ากับพี่น้องนะครับ ผักกาดนะครับผักกาดแล้วก็มะเขือมะเขือพวงนะครับมะเขืออ้อเฮาเนาะแล้วก็ผักอีเสริมนะครับหรือว่าสาระแหน่เนาะ แล้วก็โหระพานะครับ โหระพาแล้วก็ นะครับต้นหอมเนาะต้นหอมผักบัวนะครับผม นะครับนี่ครับเอากับพี่น้องข้าวเหนียวข้าวเหนียวหากันนึ่งนะครับฮ้อนๆเลยพี่น้องหากระส่ายนะครับนี่ข้าวเหนียวฮ้อนๆเลยนะครับนะ โอ้ในต้นคลิปนะเห็นนะครับเปิดออกมาเนี่ยโอ้อายฮ้อนจวดๆพี่น้องเลย อืมมามาครับพี่น้องลุยเลยนะครับพี่น้อง นี่ครับ ข้าวแรงนะครับข้าวแรงพี่น้องเอ้ยแซ่บๆโอ้สุปหน่อไม้ พี่น้องเลย อื้อหือพี่น้องเอ้ย อื้อหือ ยอดเลยพี่น้อง ข้าวเหนียวเนี่ยขอยัดวางข้างล่างเด้อครับ อื้อหือเบิ่งปลาพี่น้องเลย ปลาเนื้อแน่นๆเลยพี่น้องเอ้ย นี่ครับพี่น้องเนื้อแน่นๆเลยนะครับ ข้าวเหนียวคุยใส่พี่น้องจ้ำกับน้ำเลย แซ่บหลายพี่น้องเอ้ย น้องอ่อนพลาดอีกแล้วพี่น้องน้องอ่อน สุดยอดเลยสุดยอดยอดพี่น้องเอ้ยสุดยอด โอ้ยลืมเลยพี่น้อง อย่าลืมกด ไลค์กดแชร์กดเลิฟๆให้หนุ่มสาวอินดี้นะในเด้อครับเนาะครับเพื่อเป็นแรงใจนะครับให้หนุ่มสาวอินดี้นะครับผมเพื่อให้คลิปต่อไปนะครับ มาลุยกันต่อครับพี่น้อง จวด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 เอามาเนี่ย เผื่อ ยองเลย คักคัก ปิ้งปลาก็แซ่บมาเนี่ย เด็ดเลย เวลาอยู่คนละก้ากันอ่อนกับที่กินประมาณนี้แหละครับ ฝากท้องไว้ครับท่านแม่เนาะแม่ค้านะครับ สุดยอดเลยพี่น้อง ชุปหน่อไม้ของเราครับ แซ่บแซ่บแซ่บพี่น้องเลย มาเด้อครับพี่ๆทุกคนเด้อครับ กินข้าวหนักกันนะครับข้าวแรงนะครับข้าวแรง แซ่บหลายพี่น้อง ข้าวเหนียวฮ้อนครับ นะ โอ้ยมีมีมะพริกน้ำพี่น้องลืมมีมะพริกน้ำ กัดมะเผ็ดพี่น้องโซ่ กัดพริกกัดพริก สุดยอด ปลาเข็งก็เป็นปลาเข็งปลาเข็งเลี้ยงนะครับบ่แม่นปลาเข็งบ้านเฮานะครับพี่น้อง ถ้าตามตลาดแถวนี้จะเป็นปลาเข็งเลี้ยงนะครับมันตัวใหญ่ ลองเลย เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดเลิฟให้ลุงสาวอินดี้นะเด้อครับเนาะหรือว่าผู้ใดยังบ่กดติดตามก็กดติดตามเป็นแรงใจให้ลุงสาวอินดี้นะเด้อครับเนาะเพื่อสิบ่ได้พลาดคลิปต่อไปนะครับ ยอดเลยพี่น้อง เด็ดเด็ดเด็ดเลยนะครับ น้องอ่อนพลาดแล้วน้องอ่อน โอ้แซ่บๆน้องแซ่บๆอะไรนะครับ เด็ดเด็ดมื้อนี้น้องอ่อนพลาดอีกแล้วพลาดของแซ่บอีกแล้ว ลองยอดเลย ผู้ใด อยากให้หนุ่มอินดี้กินอย่างโซ่กับคอมเมนต์มาได้เด้อครับคอมเมนต์มาได้เลยครับเด้อ อืมลอง แซ่บคักแซ่บคักเลยนะครับ เด็ดเด็ดเด็ดน้อง อืมปลาเข็งกันหอม เนื้อมันสีหอมนะครับ เนื้อหลายนะครับปลาเข็งเลี้ยง ปลาเข็งเลี้ยงเนื้อสีหลายนะครับ อืมพี่น้อง อืม สุดยอดสุดยอดครับพี่น้องเอ้ย เจอไปหลายปั้นเริ่มแน่นแล้วครับพี่น้องเริ่มแน่นแล้วเจอไปหลายปั้นข้าวเหนียว โอ้พี่น้องเอ้ย เสียดายผมมีแต่ไข่พี่น้องเอ้ย แซ่บๆเลยนะครับปลาเข็ง มัน มันแซ่บเลยนะครับ เอาครับพี่น้องเดี๋ยวคำนี้กับเดี๋ยวคำสุดท้ายกันเนาะเพราะว่าเริ่มแน่นแล้วพี่น้อง เดี๋ยวข้าวเหนียวไปหลายหลายคำแล้วเนาะ หมดแล้วข้าวเหนียวเว้ยเกือบครึ่งติ๊บพี่น้องเลย กินผู้เดียวนะครับ กินหลายก็ไม่ได้อีกพี่น้องเดี๋ยวน้องออนจมนะครับ เดี๋ยวมันจมว่าสิอ้วนนะครับ ครับผมสำหรับคลิปนี้กับการสิขอลาพี่ๆน้องๆเพียงเท่านี้เด้อครับกับผู้ใดยังบ่กดไลค์กดแชร์หรือว่ากดติดตามให้หนุ่มสาวอินดี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้หนุ่มสาวอินดี้เด้อครับเนาะเพื่อเป็นแรงใจให้ ไอ้เฮาสองคนนะครับผมกับน้องอ่อนนะครับให้คลิปต่อๆไปนะครับกะสิพยายามพัฒนา เฮ็ดคลิปดีๆมาให้ปันพี่ปันน้องเบิ่งนะครับนะครับ ผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยเด้อครับผมเนาะ สำหรับวันนี้ก็ขอลาสวัสดีเด้อครับผมสวัสดีครับ